เหมือนอย่างเช่นข้าวหมูทอดข้าวผัดกุ้งอะไรพวกเนี้ยได้ครับ
อ๋อเขาทำมาเป็นบล็อกนี้แล้วเออก็ทำให้ผมจานหนึ่งแล้วก็เอาข้าวเปล่ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะ
แล้วก็เอากะเพราหมูสับไข่ดาว ราดข้าว
ครับ
ครับเท่านั้นก่อนพี่เดี๋ยว
เครื่องดื่มอะไรไหมพี่
ยังครับเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมา
เดี๋ยวค่อยสั่งเครื่องดื่มอีกทีขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวสั่งอีกทีขอบคุณครับ พิซซ่านี่นะ เฮ้ยโอ้โหตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะทุกคน มากินที่ชลบุรีแล้วพี่ทำ <laughs> นั่นดิไม่ผมเข้าใจนะหมายถึงแบบว่าร้านเขา <coughs> เขาทำมาเป็นแบบเนี่ยแล้วผมโอ้ยนะ ผมก็ชี้เขาทำมาแบบว่า เป็นปริมาณที่เขาตวงมาแล้ว ใส่แว่นดีกว่านี่กลัวไม่แอค ขอบคุณครับขอบคุณพี่ อ๋อยนะครับ พี่อ๋อยเหรอผมอ่านชื่อถูกใช่ไหม โคตรโคตรดีอะบรรยากาศนะทุกคน เป็นเหมือนป่าอเมซอนตอนนี้ผมอยู่ป่าอเมซอนนะทุกคน สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ เอาลง แล้วผมต้องเดินกลับไปหาเขาเอ้ย มีปลาหมึกอยู่บนหัวด้วย เอา ไปแล้ว <laughs> ปลาหมึกไปแล้วอ่ะทุกคน แกมปะแกมเด้อ ผมก็จะเหงานะผมเดินไปหาเพื่อนดีกว่าแล้วเขาทำกับข้าวไว้ดีกว่าแล้วผมเดินกลับมานั่งพักอีกรอบ เดินกลับไปดีไหมทุกคน ปลาหมึกไปกินก่อน <laughs> ใช่ ปลาหมึกผัดไข่เค็มอะ ขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่จอยสวัสดีพี่จอยไก่โต้งสวัสดีไก่โต้งครับสวัสดี ยะมิลานะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับบรรยากาศดีฝนแบบมันแบบกึ่งฝนมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเป็นแบบอากาศเป็นชื้นๆนะมัน ตัวเหนียวเนี่ย <laughs> ใช้คำว่าอะไรอะมัน ตัวเหนียวชิ เฮ้ยพี่คนนี้ผมจำได้ พี่พี่ พานวะพานวะ พี่พานเหรอ ขอบคุณสำหรับกุหลาบเด้อ พอแล้วหากไปช้ำไปเจ็บมาจนแต่ผมเดินไปหาเพื่อนดีกว่าเดินไปถามว่ามันจะมากินร้านนี้ไหมหรือว่า โอ้ยขอบคุณครับสำหรับหมวกคาวบอย จะมานะครับเรากลับมาครับ เดินไปถามเขามันจะเอาอย่างไงกับชีวิตบอกว่ากินนู่น สั่งบิกินี่ ขยันเดินครับ ไม่หรอกมันน่าเบื่อแบบอยากพาแบบเดินดูเมือง นี่นะเมืองตรังนะทุกคน ใครยังไม่เคยเห็นเมืองตรัง ก็จะเป็นแบบ feel แบบ feel good แหละ feel แบบผมชอบแบบ ใช้คำว่าอะไรเมือง เงียบสงบดีอะเมืองแบบธรรมชาติดี เราจะยังไงเนี่ยร้านนู้นก็โอเคนะเราจะเอาเครื่องดื่มไปนั่งกินนู่นปะหรือเขาจะถ่ายรูปกัน พ่อพี่พลอยพ่อมิวหน่อย อยากถ่ายรูปตรงนี้วะ อยากถ่ายรูปตรงเนี้ยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม